หมายเลขที่ออกของไอเฮีย ไอเฮียต้องอ่านเอง
โอ้ยคอผมเอง
ปั๊บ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 หมายเลข2ครับ หมายเลข2ฮะ ได้ของพ่อนะฮะได้ของลูกนะได้ของน้องเจนนะไอเฮียได้ของน้องเจน
ฮะไม่ พ่อจับได้ของตัวเองเหรอ เดี๋ยวจับได้ของตัวเองต้องสละสิทธิ์
สุดยอดนี่นะ
ไม่มีโอ
ผ่าน
ลำดับต่อไปปีเตอร์คอปเตอร์เจอร์
ปีเตอร์
โอ้
ปีเตอร์ come on เย็นอยู่แล้ว ของปีเตอร์เลขที่ออก หมายเลข8ครับมีไหมมี หมายเลข8โอ้ ปีเตอร์ iPhone คนต่อไปฮะน้องลงว่า น้องลงมา เลขที่ออก หมายเลขที่ออก หมายเลข13ครับมีไหม13ไม่มีผ่านครับผม คนต่อไป
พี่
เจน6ครับผม ทองคำหนัก5กิโล
ไอโฟน 11ป่ะเนี่ย
ครับผม เจผ่านนะครับคนต่อไปเราร่วมรับเสียบอมครับ เสียบอม เสียบอมเสียบอม เสียบอมนะฮะ
โอ้
ใช่ใช่ เสียบอมน่าจะเลขตัวเดียวเลย เป็นเงาเงา หมายเลขที่ออก มาแล้วตัวเดียวตัวเดียวจริง หมายเลข3ครับรับเลย500,000 บาทครับ
เดี๋ยวนะ
โอเค
เลิกรางวัลใหญ่หมดแล้วเลิก
คนต่อไปเจ๊ปู นะฮะ
ตกลง เมียจะขาอะไรไปฮะ
ของปู เห็นแล้วแวบๆ เห็นแล้วแวบๆเลขตัวเดียวเหมือนกันนะ หมายเลข5ครับผมโอ้ยหน้าครับทองคำหนัก10 กิโล ทองคำหนัก10 กิโลนะฮะถ่ายรูปด้วยนี่นะครับนี่ครับดูด้วยครับ
อาจารย์ อาจารย์
หันหน้าให้ยูทูบเบอร์ด้วยแป๊บนึง
ฝากด้วยนะฮะ
คนต่อไป
น้องเจนนะ
เจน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 
น้องสาวสุดหวงของผมเอง
มา โอ้ เซตอีกแล้วฮะ คุณเจน เจนนิเฟอร์โลเปสหมายเลขที่ออก2 ตัวฮะ16ครับ16ไม่มีนะ16ไม่มีผ่านเลย
นึกว่าถูก
เลขที่ออกเลขตัวเดียวแน่นอน หมายเลข21ฮะ
มีผู้แหวนไม่ได้
ไม่มีนะ 21ไม่มีนะผ่านนะ
แทนทีมเช
คนต่อไปนะฮะน้องบอสบอสมาบอสมา
พิลเลอร์ส่งเข้าประกวดนะฮะ
ไม่ต้องลงคาถามาก เลขที่ออก เลขดีเลขสวย หมายเลข9ครับผม
หมายเลข9
มี
มี
หมายเลข9นะดูฮะหมายเลข9นะหมายเลข9หมายเลข9นะครับ
กองใหญ่เลยกองใหญ่เลย
โอ้ทองคำหนัก3 กิโลครับท่าน อ้าวถ่ายรูปหน่อยหันหน้าไปทางฝั่งนู้นฮะ ฝั่งนู้นเลยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยนะฮะหมายเลข9นะครับ
ผมเป็นพยานครับผม
ครับผม
ลำดับต่อไปนะฮะ
สถานที่อาจจะแคบนิดนึงนะฮะ
พี่
แคบนิดนึงโอเคครับผมหมายเลขต่อไป พี่เจี๊ยบหรือ ไม่จับผ่านนะครับตัวเองนะเนี่ย
ตัวเอง
หมายเลข23
เลขอะไร
23
อ๋อนึกว่าเลข3
23ไม่มีผ่านนะฮะ
ไม่มีโอ้ย
ต่อไปฮะดู บ่าวนครพนมฮะเชิญบ่าวนครพนมครับผม
โจโจ้ครับบ่าวนครพนม ฝากด้วยนะฝาก YouTube ไปกด subscribe ดีเจภูมิด้วยนะครับ
บ่าวนครหยิบไปแล้วบ่าวนครพนม เลขที่ออก หมายเลข 1ครับผม สุดยอดเลยอ่ะ
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยของบ้านเนี่ย
โอ้โหดูนะ หมายเลข 1นะฮะเงินรางวัล1 ล้านบาทครับผม คนต่อไปนะคนต่อไป
ไอ้ยังเอ้ยแกะก่อนแกะก่อน แกะแม่หรือไม่ยังอ่ะ
รางวัลที่หนึ่ง 1 ล้านบาท แกะอยู่
แม่นว่า10 บาท
แต่ว่ามันเป็นแบ่งเศร้าเด้หมอ
ยิงจับครับ
อ้าวแกะเลย วับ โอ้
ไม่ต้องไปดู
วับ วับ นี่ นี่ครับผม 1,000 บาทครับ
โอ้ แสดงว่า
ล้านบาท 1 ล้านบาท รางวัลที่หนึ่ง
น้องหญิง น้องหญิงมาแล้ว น้องหญิง 19 ครับผม 19 19 19 ไม่มีนะฮะ 19 มีไหม ไม่มี ขอผ่านก่อนฮะ 19 ไม่มี อ้าว